เอา
เอาละ
ไหนดูซิ
initiative กัน
อารานครับผม
โอ้
บายเชฟคุณเหลือหนึ่งรอบเนาะ
นำเลย
เอาละ เอ็กเทโก
โอเค อ่ะทอย strength save กันนะครับ ตัวของฮอกและรอย เพื่อนของคุณเสกเถาวัลย์ขึ้นมาจากพื้น รัดขาคุณเอาไว้
คาถารุ่นที่หนึ่ง
คุณก็โดนเถาวัลย์รัดขาไว้นะ ติด restrain โอเคฮอกครับผม
ผม โจมตีครับ
มา
โอเค คุณเลือกที่จะโจมตีนะ
ครับผม
สะบัดสะบัดมีดเราแล้ว
ก็ใช้ long sword ครับ ฟันใส่หมอนี่
โอเคครับผม
ไป normal นะครับ
ครับ
ไปใส่หนู
สิบสอง
นี่แกเลยไปทางไหนกันแน่เนี่ย
ไม่โดน
เลยนะ
อาจจะรอดู
ได้อย่างไร ตารอย รอยเดินออก
ครับผม
อืมเดี๋ยวสกายแช่
อ่าเล็ง ที่จะเจล
เป็นไปที่ดาเซล
ตะโกนดังๆว่า Fireball
เข้ามาเลยไปเอาโบะแกน่ะ
เจ้านอนไปซะ
เล็งไปไหนอะ
ไปโดนกำแพงด้านหลัง
โอ้
ดาเซล
Sneak Attack
ว้าว อืมก็พวกออกก็แบบเฮกันนะเฮ้ยเฮ้ยชูชัยชูชัยเพ้นอะไรเพ้นจังหวะนี้ต้องมี
และจังหวะนี้ลอยขึ้นไม่ได้จาก Lay on Hands ของฮอกยิงไปยิงกันมาโดน Sneak Attack ร่วงกันไปนอนดมหญ้ากันอีกทีนึง สวนกันไปสวนกันมาทานานแปลงร่างกายเป็นหมียักษ์แล้วครับจังหวะนี้ตีกันไปตีกันมายังไงดียังไงยังไงลอยลุกขึ้นมาอีกรอบหนึ่งวิ่งเข้ามา Burning Hand เข้าไป
โอเคฮะ
ว้าว ตีแล้วชิ่งหนีออกมา
ก็ หลังจากที่คุณวิ่งเข้าไปตรงมุมเนี่ยทุกคนสัมผัสได้นะว่าเสียงเชียร์ของพวกเซนทริมอ่ะมันเงียบหายไป ก่อนที่ อยู่ดีๆลูกธนูจำนวนมากเนี่ยพุ่งมา ตักไอ้พวก ออร์คแล้วก็คนที่อยู่แนวหลังซาตาท่าพวกซาตาท่าพวกมันรู้ได้ยังไงวะ
โอ้โห
โอ้โห
บรึมบรึมบรึม
ก่อนที่จะเริ่มราวเก้าของ combat นะ ดาเซลคุณที่อยู่หน้าประตูครับคุณเห็นว่ามี เท้าเท้าหนึ่งเดินมา คนแคระคนหนึ่งดูไม่มีพิษมีภัยเท่าไหร่หน้าตาอย่างเงี้ยถือแต่ว่าถือเป็นแบบ Great Axe มาด้วย แล้วก็ยิ้มให้ทำตาตีๆมีรอยสักซาดาท่าอยู่ที่
โว้ ว
Great Axe ของเขาไอ้เจ้าลูกน้องที่อยู่ด้านหลังคุณเนี่ยดาเซลตัวเนี้ยพวกเซนทานิมก็เฮ้ยเฮ้ยนั่นเดี๋ยวก่อนนะนั่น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 ฉัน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 ว่าฉันรู้จักเขานั่นอาเมอาโกแห่งซาดาท่าถ้าถ้าที่ที่คุณดาวิลเคยเล่าให้ฟังน่าจะเป็นหนึ่งใน top three ขององค์กรพวกเราต้องหนีแล้ว
แล้วก็หันไปถามมัน
สวย
บินโอ้
เชี่ยกูกูเชื่อแล้วตัวท็อป
ครับผมก่อนที่ไอ้เจ้าคนที่ถูกเรียกว่าอาเมียโกเนี่ยก็จะหัวเราะอู้เด็กสมัยนี้รู้เรื่องรู้ราวดีจริงๆเดินมาตึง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 โอ้ยขาสั้นไปหน่อยแดชมา
เอ้ย
จบเกิน
โอเค
นี่มันโอกาสดีที่เราจะได้ตบตัวใหญ่ได้
แดดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาแดดด้วยอะไรนะ
เดี๋ยวมาตบตาไอ้เหี้ย
เวลา ตบตัวใหญ่สินะ
ก็ ตอนนี้เนี่ยทุกเซนทาริมทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะออกหรือใครก็ตามเนี่ยเอ้ยพวกเราหนีแล้วออกจากประตูทางตอนเหนือมีห้องทางซ้ายที่นั่นที่นั่นพอจะหนีได้อยู่
เอ้ยใครสายพวกเจ้าหนี
อย่าไปกลัว
ไอ้ตายเถอะแกไม่ไหวหรอก
พวกมึงมีตั้งเยอะอย่าไปกลัวจัดการเลย
เดี๋ยวพวกมึงมาแทงให้พวกกูก่อน
อานานับทำอะไรดี
พี่ พี่เซนเกตแล้ว
disengage นะโอเค
ครับ
Healing Word ให้ใครฮะรอยโอเคโอเคครับผม Bandit แน่นอนว่า disengage เนี่ยเฮ้ยไปอยู่แล้วใครจะอยู่ก็อยู่
เอ้ยจะจะไปไหนไอ้น้อง
กูว่าไปกันดีกว่า
ไปไปทุกคนอพยพตอนนี้ก็ dash ไปเฮ้ยไปอยู่แล้วโว้ย
ไอ้เชี่ยแต่นะ
หนักเว้ยจริงเลย
เชี่ยมันจะ
ฝากไว้ก่อนเถอะ
กลัวอะไรกันตั้งหนาวะ
เห็นของเห็นของไอ้ไอ้นี่ที่เพิ่งลุกขึ้นมานะมองไปที่ฮอกนายจะจะสู้อยู่หรือเปล่าแต่นี่เอาพี่อัพโกเลยนะ
มึงปลุกกำลังใจ
ถ้านายจะหนีแล้วก็ ก็ได้ ถ้านายจะหนีก็เชิญ แต่ฉันฉันฉันอยู่ตรงนี้แล้วก็หยิบดาบขึ้นมา
เอางั้นฉันก็จะช่วยนายละกันเพราะนายช่วยฉันน่ะไล่ crossbow ไปที่อเมริโกเฮ้ยโอ้
เชี่ย
สิบ damage อุ้ยปักไปที่อกอุ้ยเด็กสมัยนี้ใช้อาวงอาวุธเก่งกันจริงๆก่อนที่จะเป็น turn ของไอ้ลูกกระตาครับผมทอย wisdom save ครับผมฮอก
ย่อมเซฟ
ใช่ครับผมอ่ะไอออกโอ้ยชี้อีกแล้วออกคีเอ้ยออกคีฮอกฮอกผ่าน
ได้
ไม่เกิดอะไรขึ้นครับผม turn ของฮอกฮะ
พอมาตรงนี้ครับ แล้วก็หวัดดีลุง <chuckles>
หวัดดีหวัดดี
มันตัวเต็งแล้วเว้ย
ฉันไม่อยากทำร้ายคนแก่ แต่ว่าลุงมาทำเพื่อนผมก็อาจจะคุยกับลุงนิดหน่อย
โอ้ยเต็มที่ฉันก็แค่มาทำงานน่ะนะเอาเลยเอาเลยนายก็ต้องทำงานเหมือนกันเข้าใจเอามาเลยมาเลย
งั้นผมก็พองั้นผมก็ตามมารยาทครับ ก็เอาเอาทารอนต่อยหนึ่งที
เดี๋ยวมึงจะ unarm เขาทำไมเนี่ย
นี่เลยวะ ก็เป็นมารยาทไง
ทำงานเขาทำงาน
ทำงาน
สิบ ไม่เข้านะ
อ่าไม่เข้าครับ
เชี่ย
สัมผัสคือเตะเข้าไปเนี่ยสัมผัสได้ว่าแบบเขามีกล้ามเนื้อค่อนข้างแน่นพอสมควร
ผมก็แบบสะบัดมืออุ๊ยโหลุงกล้ามกล้ามลุงนี่ก็เด่นใช้ได้เนี่ยลุงเป็นนักรบเก่าหรือว่าอะไร
โอ้เป็นซาดาท่า
อ๋ออย่างงั้นเหรอเออฉันลืมไปเลยเออแล้วก็เกาหัว
<laughs>
แปะรอย เป็นท่าเดียเก
ครับผม
งิวทุกคน หนี
แน่นอนว่าทุกคนหนีหมดฮะ ก็หนีขึ้นไป โอ้ยใครจะอยู่ก็อยู่แต่ว่า คำสั่งจากพวกหัวกะทิเป็นทลิมเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเจอ top three ให้หนีได้เลยฉันหนีแล้วโว้ย ไปกันหมด เหลือดูเอก้า เอาเลยไหมครับคุณอเมริกโอ้เอาเลยเอาเลยเต็มที่เต็มที่ เอาละไอ้เตากระโดน
สิบแปดเข้าอะแต่ผม ชิว
โอเค โอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนเรามันพลาดกันได้เอาใหม่เอาใหม่ครับคุณอเมริกา เฮ้ยไปแล้วโว้ยไปแล้ว
เดี๋ยวก่อนพวกมึง
ดาเซลฮะ
ฉันมาปะมือกับลุงใหม่แน่ ดี เอ็น เค ไปแล้วดิว
โรหนี
แล้วก็ action dash
โอเคฮะเชิญฮะได้อีกสามสิบ คุณเห็นประตูห้องนี้เปิดอยู่นะเนี่ยก็แบบพอคุณมาเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีบันไดให้ปีนขึ้นไปได้ พวก bandit ที่เหลือก็วิ่งวิ่งกันมาโอ้ยโอ้ยโอ้ยแดดแดดโอ้ยไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว โอเคครับผม ก็มีแบบอีกคนนึงมารอใช้ action อยู่ข้างๆคุณ อาเมยาโก เขาก็ค่อยๆถือดาบใหญ่ของเขานะ เฮ้ยเอานะเออไอ้หนุ่มเว้ยไอ้หนุ่มนะเองเองเองต้องออกจากพื้นที่นี้ไปก่อนแล้วก็หยิบ
เชี่ย
Great Axe มาสับไอ้ตัวของ bandit ที่อยู่ด้านหน้า
เชี่ยไอ้เหี้ยหัวแบะเลยเหรอ
รอบที่สองเขาหันมามองฮอกฮะเออนายน่าจะคุยกันแล้วแล้วเราทำงานเราก็แค่เป็นคนที่ต้องทำงาน
เอ้ยสอง พอ
ผมก็
โอ้
ทันออก
ผมก็หยิบผมก็ปัดโล่ผมก็ปัดปัดเก็ตแอค ไม่เป็นไรลุงผมเข้าใจผมเข้าใจ <laughs>
เออได้ไอ้ฉันก็แก่แล้วสิ
เฮ้ย
แต่เขาก็แบบชัก Great Axe ที่แบบอ่าตีคุณพลาดเมื่อกี้แล้วก็ตีคุณใหม่เป็นครั้งที่สาม เอ้ย
เชี่ย
เอ้ยหมดเลยเลย
รอด
ผมก็เอาดาบแบบอีกข้างหนึ่งปัดไปทางขวา ไม่ <laughs> เป็นไรไม่เป็นไรลุงชีวิตก็งี้แหละทำงานหาเงินเนาะ
ยังไม่เทไหม
เทิร์นทานาได้
อ่าลุงฉันขอถามอะไรอย่างหนึ่งนะลุงมาที่นี่ทำไมทำไมถึง
เข้ามาทำงาน
ว่าแต่งานของลุงมันคืออะไรช่วยบอกหน่อยได้ไหม
โอ้ก็มากวาดล้างพวกหนูหนูไงพวกหนูหนูเป็นพวกเซนทริมลุงเป็นซานาท่าลุงก็มาฆ่าหมดนี่แหละ
อ่า
เออลุงเท่
ปากดีจริงเลยถ้าใช้เก่งกว่านี้ฉันก็จะมาฆ่าลุงเหมือนกัน
มีอะไรลุงใจดีอะไร
เอาละลอย เสกิมาลาก่อนฮอกตามมาแล้วกัน
วะ
โอเคพวก bandit ก็วิ่งวิ่งมากันบอกโอ้ยไปอยู่แล้วเว้ย โอเคครับผม
เข้าน้ำแป๊บนึง
เป็นลูกตาฮะ ซึ่งแน่นอนว่าเหลือแค่สองคนแล้วก็คือรอยกับฮอก มันก็นั่นแหละครับผมพวกคุณสองคน โอ้สามเหมือนกันหมดเลย ทอย Dex save ฮะทั้งคู่ โอเคฮอกผ่านนะ แต่รอยไม่ผ่าน เฮ้ยหนึ่งหนึ่งสองเอ่อหมายถึงตัวเลข
อ่ะหนึ่งหนึ่งสอง
เอ้ยไม่สามใช่ไหม
หมายถึงตัวเลขกันสี่ damage
อย่าแล้วยัง แล้ว
โอ้ my god โอเคครับผม turn ของฮอก
อ่าก็ได้เออลุงทำงานใช่ไหมอ่างั้นก็ลุงไปเคลียร์ไอ้มอนให้หน่อยก็ชี้ไปที่รอยไอ้มอนน่ะเลือดจะน้อยมากเลือดเลือดน้อยมากนะลุงไปสักหน่อยก็ดี
ไอ้เฮียนี่
ลุงจะสักของตัวก็ได้ผมผมพร้อมรับลุงเสมอ
แต่ฉัน อืม ฉันไม่ได้โง่ขนาดนั้นนะ ก็จ้องคุณด้วยตาตีๆของเขาอืมจะหนีก็หนีไอ้หนุ่ม
ไม่อะผมว่าลุงลุงตีผมไม่โดนหรอก
ก็แบบเขามองคุณแล้วก็ยิ้มแบบ friendly เหมือนที่ผ่านมาแต่รอบนี้เขาปากกระตุกทีนึง
โอเคจบ turn ครับไม่ทำอะไรยินคุยกับลุงเฉยๆ
ฮะ
เอาไอ้เฮียไอ้สัส
เฮ้ยจริงเหรอ
ยา
ไม่ไม่ไม่มึงอย่ามึงอย่าโยนไอ้สัสเอาดี
จริงเหรอ
ไอ้เหี้ยไม่โยนหรอก ผมก็ ขำๆนะลุงฟันลุงไปหนึ่งทีดูว่าลุงอันนี้ผมจะสอนผมจะช่วยเพิ่มความจำลุงให้นี่คือวิธีฟันดาบแล้วก็ฟันลุงไปหนึ่งที
ไอเชียนี
โอ้โ
่
ได้ไงไอ้เหี้ย
ห
แชท
ไอ้โยนนี้
แชท
ไอ้ควาย
กูไม่ได้
หนึ่งดี
ที่มึงโยน
โยน
สี่
มึงโยน
หนึ่งดีสี่
เอ่อ inspire ครับ
โอเคโอเค โอเค อ่าสิบสี่
โอ้ไม่เข้าอยู่ดีว่ะ
ไม่
ไม่
มันไม่
ผ่าน
เข้านะ
ดีแต่แต่ตัวแกหนา
ก็กูแบบส่งซิกให้ลอยหนี
มึงอันนี้ ไม่ต้องส่งเสียกู
เพื่อน อ่าสถานการณ์ที่กูหนียากกว่าแชท
ไอ้หนุ่มนะเมื่อกี้ดีแล้วแต่ต้องแรงกว่านี้อีกนิดนึง
อ๋ออย่างงั้นเหรอโอเคโอเค
เชียเชียลุงแม่ง
จบ turn ครับ
ลุงแม่งไซยอสุเดะว่ะ
สยาสุเดะ
ได้เหรอ
ร้อยร้อย
อาถีบกูกู
ลอยก็แบบ ช่วยไม่ได้เลยเอ่อไอจิบมิสไซครับ
ครับผม
ยาวว่ะ
ใส่สเปกเตอร์ที่ลอยสองตัว
ตายครับผมร่วงทั้งคู่เลย
เอาล่ะฉันทำได้แค่นี้ขอโชคดีเพื่อน
หนีไปตัดลอยหนีให้ไวเดี๋ยวเหลือฉันจัดการเอง
ครับ จะ
โอเคครับผมเป็น ดูเอก้า เอางั้นผมจะไปตามพวกมันโอ้ดีดีดี ดูเอก้าแดชมาตึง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  อยู่ตรงนี้ฮะ ไปได้พวกนาย ดาเซลครับผมถ้าคุณจ่าย action คุณจะรอดจากที่นี่แล้วแต่คุณจะต้องออกไป
คนที่ทำภารกิจพลาดอ่ะมันก็แค่พวกเศษสวะแต่คนที่ทิ้งเพื่อนอ่ะ
ไม่ต้องจ่ายบวกมันซะ
เฮ้ย
ยิ่งกว่าสวะซะอีก
เฮ้ยอย่า
แป๊บนึงอยู่ตรงนี้แหละ
ว้า ว
เออ
Steady aim อะ
ที่พวกเจ้าได้ยินหรือยังไอ้สองตัวเนี่ย
เอ้ยคลิก
เฮ้ย
อีกแล้ว
nat twenty
โคตรเจ๋ง
มึงบ่อยจังแล้ววันนี้มึงเป็นเหี้ยอะไร
ตายซะ
ก็ดีแล้วนี่
พลังมิตรภาพ
โอ้โห
พลังมิตรภาพมันแหกนะ
ฉากเป็นไงดี
โคตร
ฉันจะ
ไอ้
เท่
กลับไป
เหี้ยเท่เกิน
ฉันจะกลับไปจนกว่าที่จะมั่นใจว่าฮอกทวนนั้นจะรอดกลับมาจะรอดมาขึ้นบันไดนี้
ได้แล้ว
โอ
เข้าใจ
และ
เคครับผมเตือน
แล้ว
สนับสนุนเขา
ของ
ช่วยไม่ได้สินะ
เข้าใจไหมหันไปหาอีกอีตัวนี้เข้าใจไหมแกต้องทำเหมือนกันมันช่วยเพื่อนแกไว้กระชากคอมันแกจะไม่หนีไปจากนี่ ถ้าแกเดินขึ้นบันไดไปฉันจะโอเอแกเข้าใจไหม
เออ เออ ฉันหวังว่าถ้าเราจัดการอเมริโกอาโกได้เราจะได้เลื่อนขั้นนะ แดดกลับไป
ไอ้เหี้ยได้เลือดอยู่แล้ว
ไอ้เหี้ย
ถวายหัวใจ ถวายหัวใจ
ทำไมหัวใจชินโซซาซาเกโย
ซาซาเคโยซาซาเคโย
ไอ้ ไอ้อเมริโกใจก็จริงๆเลย
ไม่รู้อะไรเกิดขึ้น
เราก็แบบเดินไปหา เจ้า bandit ที่เพิ่งเดินมานะฟาดฟาดไอไปหาเซนทริมที่เพิ่งวิ่งเข้ามาตายนะไอเจ้า bandit ตัวนี้
เชี่ยมึงส่งมันไปตาย
เขาก็ฆ่าไปแล้วก็ค่อยๆเดินตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมกลับมาหาฮอก เอาละเนาะ ต่อไปก็เป็นเองไอ้หนุ่มแล้วก็ฟาดฮอก
โอ้โห
โว้ย
เข้าอะแชท
จบแล้ว
ก็ล้มไปเลยหมดสติ
ปัก
เมื่อกี้คนที่อยู่ห้องด้านหลังเนี่ยก็ได้ยินเสียงฟาดเต็มแรงปึ้ง เทนของทาดาเนี่ย
จงลุกขึ้นมาซะ เพื่อนของฉันแล้วก็วิ่งหนีให้ไว
อาบแล้ว
โย
ตื่นลืมตาตื่น
ข้าจะถ่วงเวลาช่วยเจ้าเอง
เจ้าจะตายเอาไหมนะ
ข้าไม่มีวันตายหรอก เพราะว่าข้าจะวิ่งตอนจากนี้ข้าจะวิ่ง
โอ้ยเอาไว้ย วิ่งออกมา
ข้าจะจำ
ถวายหัวใจ
เจ้าชื่ออะไรข้าจะไม่บอก
ฉันเหรอ ฉันชูชัยไงที่วาดรูปน่ะ
ใช่ ชูชัย
ไปนะชูชัย
turn ของฮอกครับผมคุณค่อยๆลุกขึ้นมา
เออ
speed turn นี้เหลือครึ่งหนึ่งเท่ากับเหลือสิบ
อะไรแดดแม่งเลย
ผมก็เห็น
แดด
ลืมตาผมก็เห็นแบบผมก็แบบไม่ฉันคิดไม่ผิดจริงๆที่เชื่อใจนายฉันเชื่อฉันมาแล้วฉันนายช่วยช่วยฉันแดดครับมา
อย่าให้ชูชัย
ร้อย
ไม่จิตที่ใส่ ใส่ลุง
โอเค มันลุงก็แบบโอ้ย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 อืม
แล้วแล้วลอยก็บอกว่าเอ้ยเอ้ยมึง
คิดว่า
มึงชะลอลุงแล้วก็วิ่งกลับมา
เดี๋ยวผม
คันนี้กับชันสเตล
ไอ้จูหัว
ใช่ มุมนี้เห็นไหมโอ้โห โอเคจบเทิร์น
ครับผมก็ เอ้ยให้ตายเถอะนะพวกเองนี่นะ ทำร้ายจิตใจคนแก่จริงปันไอเซนทริม
ไม่นะชูชั
ชูชาย
อยู่ใช่ปะ
ย
ไอ้
เอ้ยเอาเลยนะอืมเออก็ค่อยๆแบบเดินแบบหลังค่อมๆคนแก่ๆไอ้หนุ่มหัวหัวดกดำยาววันนี้น่าอิจฉาจริงๆเลยฉันก็อยากจะมีผมยาวๆบ้างจังเออนะ
จะมีในชาติหน้าจะเดอีลุง
เจสแอคก็ว่าฟาดทานังแล้วแบบโอ้นะ ปากจักกันจริงๆเลยนะยี่สิบสอง
แล้วตัวพิมพ์ดิ
ล้มไปนะตลบไป
อ่า
ครับผมก่อนที่คุณลุงเขาจะเดินต่ออีกนิดนึง
โกเมเน่
เออโอ้ตรงนั้นนั่นเองก่อนที่เขาจะใช้ bonus action ของเขาฮะเออนะ Second Wind turn ของรอย
กระซิบข้างหูว่ากูไม่ไหวแล้วเดี๋ยวผมเจรจากับลุงได้ไหม
ลาได้
เป็น action จะคุยอะไรกับเขาฮะ
ลุงพวกผมไม่ใช่เซนทรัลลิม
โอ้ย
ผมผมไม่มีรอยสักดูได้
พวก เออหนุ่มไอ้พวกหนุ่มอยู่ในที่เกิดเหตุนะก็คงปล่อยให้ไปไหนไม่ได้นะนะ
เอ้ยผมมาทำงานนะผมว่าจ้างมา
นั่นแหละหนุ่มหนุ่มหนุ่มอยู่ในที่เกิดเหตุนะลุงก็คงปล่อยไม่ได้
ลุง
อืม
ลุงเช็คผมก็ออกไอ้ hiding มาลุงเช็คกันนั่นได้เลยมันไม่มีรอยสักอะไรทั้งนั้นพวกเราโดนจับมาเป็นเขาเรียกเป็นแหล่งบันเทิงจับให้ต่อยกันหน้าเวทีนะมีเลือดพวกเราอยู่เต็มเลย
โอ้ถ้าอย่างนั้นฉันคงต้องขออะไรติดไม้ติดมือไปสักหน่อย แล้วก็ชี้แบบบื้อๆเลยชี้ไปที่ทานันที่นอนอยู่อ่ะแล้วฉันจะปล่อยพวกนายไปแล้วกันเนาะ
เจ๊
แล้วลุงจะเอาทานันไปทำอะไร
เอาล่ะพวกนายไม่ต้องรู้หรอกก็ถ้าไม่ใช่เซนทาลิม
โอ้โห
ก็เพราะไม่ใช่เทนทาริมไงลุงจะเอาเพื่อนผมไปไหน
เพื่อนผมก็ไม่ แต่ลุงแต่เขาเป็นเพื่อนผมลุงเขาลุงมันสุดท้ายแล้วกับผม
เขาก็ยิ้มเลยดาดาท่าก็มีเรื่องที่อยากจะทำอยู่เหมือนกันเลยก็ลองเลือกดูนะไอ้หนุ่ม
คิดว่าไงเดี๋ยว
ฉันมีอีกท่าฉันมีอีกท่าหนึ่งลอยวิ่งหนีไปละ
โอเคเขาบอกให้วิ่งหนีวิ่งหนีครับ
ครับผมดาเซลฮะ
อ่ามีแทนล่องหนอะ
ครับผมทำ อะไรครับ
Potion of Healing ในกระเป๋าอะ <laughs> บินไปขอบปาก
แต่ว่า
โอ้เฮ้ยเจ๋งเป็น
ไอ้เหี้ย
action นะโอเค
แต่จะเข้า turn มันก่อน
ครับผม
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ทอนเซล
มันไม่รู้มันไม่รู้เอาผมทอย
เออทอยทอยเซล
นอนไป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 
Potion of Healing นะ
เด็ด
ลุกขึ้นมา
บึ๊บเข้าไป
ไม่ต้องลุกไปนอนไปนอนไป
นะนอนอยู่แบบว่าเนียนๆเหมือน
ทำทำทำทรงสลบ
ทำทรงสลบ
เราสลบค่อยๆ
โอเคอ่ะอันนี้จะค่อนข้างตัดสินทุกอย่างเนาะทานานะทอย performance แกล้งตายหน่อย
ทำไมเขาต้องทอยครับเพราะว่าเขานิ่งอยู่แล้ว
เฮ้ย
เพราะว่าเขาไม่คือเขาเขาหมดสติไปแล้วเขาลุกขึ้นมาว่าแบบเขาเขาแสดงทันไหมว่าเขาควรที่จะทำตัวอะไรยังไงครับผม
เฮ้ยผม
advantage นะ
Let's
เฮ้ย
เฮ้ย
go
พอดี
นิ่งไว้
โอเค แบบคุณก็แบบลืมตาตื่นขึ้นมาแบบกำลังกำลังจะกำลังจะลุกแล้วแต่แต่คุณแบบเห็นสถานการณ์ทุกอย่างก่อนแกล้งตายทัน
เก่งตายแต่
นิ่งไว้
นิ่งไว้
ดาเซลเห็นอย่างนั้นทำอะไรต่อไหมฮะเมื่อกี้เป็น
ไม่รู้
action นะ
สิ่งที่ลุงจะเอาไปมีแค่พวกผมเท่านั้นแหละแน่จริงก็ตามมาสิมาแล้วโอ้โหปิด
อยู่
อ่าเยี่ยมไหม
วิ่งมาปิดประตูปัง
เฮ้ยล็อกประตูด้วยจะทำยังไง
ล็อกประตูล็อกประตูล็อกประตูโอเคผมรอบันแดนบายบันไดเลยจบ turn จบ turn
โอเคเป็นของลุง ก็เดินไป
เฮ้ย
โอ้ยแต่ใช้ action ทำลายประตูไว้แต่ว่า speed เขาเหลือแค่นั้น ทานานนะผม คุณค่อยๆลุกขึ้นมา
ทดาน
วิ่งตามฮ
เออ
พี่พี่ชายพี่ชายกดได้แล้ววิ่งตามหอกทัวร์ไป
อกไว้
<chuckles> ไปแล้ว
<laughs> แดดแดดตามออกตัวไปนะ
ได้ <chuckles>
โอเค
ต้องอย่างนั้นแหละไป
โอเคฮอกทัวร์ทานานรอดแล้ว รอดแล้ว โอเค รอยครับผม
ขึ้นไปรอ
ก็ปีน
ถ้าใช้ action ก็รอดแล้ว
ละ ปีนขึ้นไป
ปีนไปเลยนะ
ปีนไปเลยครับ
ดาเซลฮะ
หันไปคุยกับลุง ลุงแป๊บนึง แน่ใจแล้วว่าจะตามพวกผมนะคือพวกผมจับตัวยากสักหน่อย
ถ้าไอ้หนุ่มหนีลุงอ่ะก็ลุงก็ตามไม่ทันหรอกลุงขาสั้น ก็หนีไปเถอะลุงก็จะได้ทำงานต่อ
ขอโทษ
แล้วผมก็ขึ้นบันไดไป
ต้องเผาบันไดจริงด้วยครับ
และ พวกคุณก็
แล้วผมก็เตะบันไดทิ้งด้วย
รอดออกมาได้ ทั้งคู่เนี่ยไอ้ทั้งทั้งสองกลุ่มที่ออกมาจากทั้งสองทางเนาะก็มาเจอกันเพราะมันก็ไม่ได้อยู่ไกลกันมากก่อนที่คุณจะเห็นเนาะบริเวณที่ร้านที่คุณเข้าไปมันมันค่อยๆถล่มมันค่อยๆมีเสียงแบบอะไรสักอย่างจากใต้ดินแบบเหมือนเหมือนเหมือนดินถล่มแบบบุ้ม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  และ section ก็จะจบที่ตรงนี้ฮะ
Holy shit Absolute Cinema
Absolute Cinema วันนี้แม่งโร
ดีมาก
insane